แจ้งข่าวดีวันนี้รัฐอนุมัติล่าสุด สองพัน บาทต่อเดือนต่อคนกลุ่มไหนได้สิทธิ์สรุปให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับเกดที่นี่เหมือนเช่นเคยนะคะเพจสาระดีกับพี่เกดวันนี้มาแจ้งข่าวดีให้ทุกคนได้ทราบนะคะล่าสุดทางรัฐก็อนุมัติให้เงินเดือนละ สองพัน บาทเลยทีเดียวค่ะจะเป็นกลุ่มไหนได้รับสิทธิ์บ้างคุณมีสิทธิ์หรือไม่ก่อนไปรับชมรับฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกนะคะก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะมีข่าวสารดีๆมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำทุกวันค่ะเข้าเรื่องกันเลยสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะจาก Facebook Fanpage ไทยคู่ฟ้าค่ะได้แจ้งประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวดีให้กับประชาชนได้ทราบนะคะเมื่อวานนี้ค่ะครม.ไฟเขียวเพิ่มค่าป่วยการให้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มอสมและอสสนะคะใครเป็นอสมอสสบ้างแสดงตัวคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะโดยที่ประชุมครม.เมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมนะคะเห็นชอบให้เพิ่มค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านหรือว่าอสมนะคะแล้วก็อาสาสมัครกรุงเทพมหานครหรืออสสค่ะจากเดิมเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นเดือนละ สองพัน บาทโดยให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพและสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะคะตั้งของงบประมาณรายจ่ายประจำปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะนั่นก็คือวันที่หนึ่งตุลาคมปีนี้เป็นต้นไปนะคะซึ่งคาดว่าจะใช้งบประมาณปีละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะการอนุมัติเพิ่มค่าป่วยการครั้งนี้นะคะก็เพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจของอสสและก็อสมที่เพิ่มขึ้นตามนโยบายของทางรัฐบาลในการดูแลสุขภาพเน้นไปในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคเพื่อลดอัตราการเจ็บป่วยของประชาชนนะคะรวมไปถึงการปฏิบัติหน้าที่ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในชุมชนจำนวนสี่งานนะคะก็คือคัดกรองเพื่อประเมินภาวะสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชนเก้าด้านสร้างความรอบรู้และให้บริการดูแลสุขภาพตามสภาพปัญหาในแต่ละด้านและประสานภาคีเครือข่ายดูแลผู้สูงอายุให้มีชีวิตที่ดีขึ้นติดตามผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดในระบบสมัครใจบำบัดนะคะก็เป็นข่าวดีนะคะเป็นข้อมูลจริงจากทาง Facebook Fanpage ไทยคู่ฟ้านะคะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังในคลิปนี้ค่ะเตรียมรับเงินในอัตราใหม่กันได้นะคะเริ่มปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือเริ่มในวันที่หนึ่งตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะใครเป็นพ่อแม่พี่น้องอสมนะคะปฏิบัติงานอะไรกันบ้างมาให้ความรู้มาแชร์ประสบการณ์กันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะได้รับเงินตรงเวลาหรือไม่อย่างไรหรือใครมีข้อมูลต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกกันไว้เกดนำข้อมูลมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังแน่นอนนะคะในคลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ